รูปสามเหลี่ยม ท ล บ เราจะทำการวัดขนาดของมุมทุกมุมเพื่อบอกว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมชนิดใด เราจะทำการวัดมุมโดยใช้ไม้ฉาก นำไม้ฉากวางที่จุด บ ให้ ส่วนทางด้านล่างขนานไปกับส่วนของเส้นตรง บล ดังภาพนี้นะคะ ให้เราสังเกต แขนของไม้ฉากอีกด้านหนึ่ง ใหญ่กว่าหรือว่ากว้างกว่า แขนของมุมอีกทางด้านหนึ่งนะคะ ส่วนของเส้นตรงบทเล็กกว่าไม้ฉากเห็นไหมคะ เราจะสังเกตก็คือจะต้องให้ด้านใดด้านหนึ่งขนานกับด้านของไม้ฉากแล้วดูว่าอีกด้านหนึ่งเท่ากับด้านของไม้ฉากหรือว่าเล็กกว่าหรือว่าใหญ่กว่านะคะ ด้านของไม้ฉากอีกด้านหนึ่งอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ว่าเส้นอีกเส้นหนึ่งอยู่ทางด้านในก็คือเล็กกว่า ถ้าเล็กกว่ามุมฉากก็คือเป็นมุมแหลม หลังจากที่เราทำการวัดมุมบอแล้วนะคะ เราก็ต้องวัดอีกสองมุมที่เหลือค่ะ ต่อไปทำการวัดมุมลอ ให้วางมุมฉากให้ตรงกับมุมลอนะคะ แล้วให้แขนของมุมฉาก แขนของไม้ฉากนะคะ ขนานไปกับส่วนของเส้นตรงลอบอดังภาพนี้ค่ะ ให้ด้านใดด้านหนึ่งนะคะ ขนานหรือว่าทับกันพอดีกับส่วนของเส้นตรงด้านหนึ่งค่ะ แล้วมาดูนะคะ อีกด้านหนึ่งของไม้ฉากใหญ่กว่าเห็นไหมคะ เพราะว่าเส้นอยู่ทางด้านใน แสดงว่ามุมลอมีขนาดเล็กกว่ามุมฉาก เล็กกว่ามุมฉากก็คือเป็นมุมอะไรคะ เป็นมุมแหลม ต่อไป เราต้องทำการวัดมุมทอค่ะ โดยการวางไม้ฉากดังภาพนี้นะคะ ให้มุมฉากตรงกับมุมทอ แล้วให้แขนทางด้านหนึ่ง ขนานมากับส่วนของเส้นตรงทอลอดังภาพ แล้วเราดูอีกเส้นหนึ่งที่เหลือค่ะ อยู่ทางด้านในใช่ไหมคะ ยังไม่ถึงอีกด้านหนึ่งของไม้ฉาก แสดงว่าเล็กกว่า เล็กกว่ามุมฉากก็คือเป็นมุมอะไรคะ มุมแหลม มุมบอก็เป็นมุมแหลม มุมลอก็เป็นมุมแหลม มุมทอก็เป็นมุมแหลม ทุกมุมเป็นมุมแหลมก็จะเป็น รูปสามเหลี่ยม ท ล บ เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมแหลม อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ